ทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น และความชันเริ่มชันขึ้นอีกระดับค่ะ ในกราฟรายวันแรงซื้อยังต่อเนื่อง และการย่อตัวในโซนราคาสูงยังตื้นอยู่ สัญญาณที่บอกว่าตลาดกำลังเร่งตัวมีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรก RSI ดีดกลับขึ้นมาแถว 70 และยังยืนเหนือโซน 60 ได้ ข้อ 2 โบลลิงเจอร์เริ่มขยายและราคาวิ่งเกาะแถบบนฝั่งบวก 2 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ข้อ 3 ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันอย่างชัดเจน และเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันก็ช่วยพยุงไว้ ระยะสั้นจุดชี้ขาดคือราคาปิดจะยืนเหนือ 4587 ดอลลาร์ไหวไหมถ้าหลุดลงมา แรงขายทำกำไรอาจต่อเนื่อง และมีโอกาสย่อลงไปช่วง 4581 ถึง 4454 ได้ ในทางกลับกันถ้าราคายังแกว่งสะสมในโซนสูงและยืนเหนือ 4659 ได้อย่างมั่นคง ความน่าเชื่อถือของขาขึ้นจะเพิ่มขึ้นอีก ระยะกลางตราบใดที่ยังยืนเหนือแนว 4461 ได้ ฉันมองว่าแนวโน้มขาขึ้นยังเสียทรงได้ยากแต่ช่วงที่เร่งตัวแบบนี้ความผันผวนจะมากขึ้น แท่งวันนี้เริ่มที่ 4624 แล้วไปต่อได้ไม่สุดค่ะ ถ้าจะตามฝั่งขึ้นฉันรอจังหวะย่อและหลีกเลี่ยงการไล่ราคาค่ะ ตราบใดที่การย่อยังตื้นแรงซื้อยังได้เปรียบ แต่ถ้าราคาเริ่มถอยห่างจากแถบบนเมื่อไหร่ฉันจะเผื่อความเสี่ยงของการลงแรงไว้ด้วย จากนั้นค่อยดูปฏิกิริยาที่ระดับราคาที่บอกไว้และเส้นแนวรับแนวต้านที่คุณลากเองก่อนค่อยเข้า วิธีลากเส้นแนวรับแนวต้านอยู่ในวิดีโอที่แสดงมุมขวาบนช่วงท้ายของคลิปหลักค่ะ